อุ้ย น่ารักนี่ตัวนี้
อุ้ยตาสีชมพูเลยอ่ะ
นี่มันนอนคู่กัน
โอ้โห นี่ให้อาหารโอ้โหมันมีเด็กมาก
โน่น้องอด
พ่อเนี่ยก็ต้องบอกอาหารตรงนี้ไม่มีเด็ก
น้องอดกิน น้องอดกินแล้ว
มีเหรียญ
น้องอดกินแล้ว
หยอดตีนไปหมดอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวเข้าใจเลยน่ารัก
จับได้เขาบอกลูกน้องเบาๆอุ้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุกนัน Channel วันนี้เราจะมาเที่ยววังน้ำเขียวหนึ่งวันหนึ่งคืน
ไปกันเลยครับทุกคน
บาย
ตอนนี้เราก็มาถึงวังน้ำเขียว ตอนนี้เรา
ดี
เนี่ยมาไหว้พระกันวัดอะไรนะ
บุไข่
วัดบุกไข่ วังน้ำเขียวนะครับนี่ก็จะมี
ประจำ
อืมแสบตามองไม่เห็นเลยเลย
ใส่แว่นได้ไหม
เอามา
ลองลอง
เอามา
แล้วหนูจะชอบ
ลูลูลุกไปใส่ โอ้
ชอบไหม
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติ สารังเอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
ติดอันนี้ไหม
สุริโย วิวัฒมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะภิวาทนาสีลิสเนจังมุตตาปัจจายโน จัตตารโอธรรมพุทธังโหมโหมตะกังโนอันตรายา
มีได้ปะ แม่ใช้ลูกก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยิบธูปไอ้ไข่ไปหนึ่งดอก ธูปเล็กมงคล ไปชอบก็ไปไม่ชอบก็เป็นไร หรือว่าจุดที่บ้านก็ได้ ถ้ามีเหรียญนะครับหัวของเศรษฐี เหรียญเงินอายุเหรียญวิบาก
เนี่ย ที่ไหนก็แม่ถ่ายรูปให้
ปิดตาหัวของแม่
หันหน้าไปสิหันหน้าหันหน้ามาเนี่ย
ของ เงิน
ครับวันนี้เราก็มาถึงที่พักนะครับน้องปิ้ง นี่ เราเข้ามาถึงที่พักแล้วครับนี่ เป็นบ้านบ้านดิน
เดียว อืม
ไปไหนมา ไปไหนมา
ไปนอน ไม่ชิงช้า
นอนอะไร ไหน
อืม อืมไม่ใจ
ยังไงดีไหม
อืม
ดีไหม โอ้โหมันชิงช้าใหญ่มาก นั่งแบบสบายๆนะฮะ
นอนเถอะ
โอ้ยนอนได้ด้วย บรรยากาศดีมากครับทุกคน
เอามันแปลก
จริงๆ พาพ่อไปดูปลาคาร์ฟหน่อย
ปลาคาอยู่ตรงไหน
นี่ไงสระน้ำไง
อ๋อ เอ๊ะโอ้โห โหปลาคาร์ฟโคตรใหญ่เลย
จริงๆไม่ใช่ถ่ายรูปให้
หนูชอบเอ่อสะพานค่ะ
หรอ ไม่นั่งได้ไหม
ได้ แม่มีกบด้วยอ่ะกบนอน นั่นละค่ะ กบ อัพอัพ เป็นไหน
ครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับเช็คอินแล้วก็จะเป็นบ้าน มีสองเตียง นี่ นุ่มไหม <laughs> แต่เตียงก็พังนะ ฮะ แต่ เตียงเราจะพัง ไหนน้องปิงปิง ไหนปิงปิงหายละ ซุกอยู่บนหัวเตียง มันก็จะเป็นห้อง นี่นะครับห้องใหญ่เป็นบ้านนะครับไม่ใช่เป็นห้องครับเป็นบ้านหนึ่งหลัง เดี๋ยวให้ชม ภายในนะคน ก็จะเป็นเตียงนะครับ เป็น มีเตียง เตียงสองเตียงนะครับเรามาสี่คนนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ อันนี้ก็เป็นห้อง ส้วมสุขานะครับ มีอ่างล้างหน้า อ่ะเดี๋ยวเราจะ ออกไปข้างนอกกันครับ เช็คอินเอาของมาเก็บที่ห้องแล้วครับเดี๋ยวออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวกันข้างนอกครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี ไปเล่น สระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวน้องมิปิงกับพี่ปันจะไปเล่นสระว่ายน้ำ อ่าไปกินข้าวกันดีกว่าไปเลย นี่ อันนี้อะไรตำอะไรนะ ตำป่าครับทุกคนไก่ คนหิวข้าวครับ <laughs> น้องปิงสั่งอะไร
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว ยังไม่มาเหรอ
ท้ายสุด
<laughs>
พ่อของพ่อมาแล้ว
นี่
เดี๋ยวแม่ชิมให้มีไซยา
อันนี้คืออันนี้คืออะไร ชิมให้พ่อก่อน ว่ามีอะไร
แน่นอน
<laughs> อืม ชิมไปครึ่งจานแล้ว ใช่เหรอ มีไหม
ยังไม่แน่ใจขอ
ก็ยังไม่แน่ใจ ครึ่งจานแล้วนะ <laughs> เมนูน้องปิงปิง ผัดซีอิ๊ว ร้อนๆนะครับ พาน้องปิงไปสระน้ำครับทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากครับก็เลยกลับคืน
เดี๋ยวครับผม
กลับบ้านกันดีกว่า อืม ของหล่น
แต่รอ
ไป น้องปิงจะพาพ่อกลับบ้านนะครับทุกคน
กระโดดลงไปเลย
อืม
ปูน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 
นู่น บ้านเราอยู่นู่น
หลังตรงกลาง
เดินลงได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้สิ
ระวังลื่นนะ
ไม่ลื่นหรอก
ปิง ระวังลื่นเฮ้ยมันชันมากเลย โหมันชันมากครับทุกคน เอ้ยน้องปิงไปแล้วครับ น้องปิง น้องปิงพามาดูอะไรเหรอ ดูบัวกระด้ง นี่ อุ้ย มีบัวกระด้งด้วยครับทุกคน เล็กนิดเดียว เล็กนิดเดียวไหม โอ้บรรยากาศสวยๆครับ นี่ ตอนนี้ประมาณสี่โมง สี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงเย็น นี่น้องปิงมาทำอะไร นั่งพักผ่อนนะ นี่ น้องปิงพามาดูบัว สวัสดียามเย็นครับทุกคนวันนี้ <laughs> กินหมูกระทะ
หมากระทุ
หมากระทุน้องปิง กินหมากระทุเหรอ
หมูกระทะ
โอ้หมูกระทะ นี่กำลังตั้งเตาครับ ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้ใส่ผักเลย อันอิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มเร็วจังเลย ยัง ยังไม่ได้ใส่ผักเลย มากินหมูกระทะด้วยกันนะครับทุกคน อันนี้บรรยากาศแบบ เย็นๆครับ
ลมเย็น
เหมือนหน้าหนาวเลยครับที่นี่ ใช่ไหมน้องปิง เหมือนหน้าหนาวเลยเนาะ เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับนี่ เหมือนครึ้มฝนหน่อยนึง มีลมแบบเย็นๆ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมืดแล้วครับ ปิด ปิดไฟแล้วครับ นี่ อันนี้ก็เป็นที่พักนะครับ เป็นบ้านครับ นี่เราอยู่หลังนี้ครับ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันเยอะฝนหรือเปล่าเอาก็เอาไปเถอะเร็วๆแม่จะได้ใส่ใหม่
อัดกินได้ยัง
นี่ไงชิ้นหมู
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่สุกเดี๋ยวหูดับ
<laughs> ยังไม่สุกครับทุกคน
เป็นเท่าไหร่ พ่อถ่ายเป็นคลิปอันนี้สี่สิบต้องใช้สี่เหรียญ
ไอ้ยังข้าวฉันเนี่ยเดี๋ยวมันหก
หกสิบข้างในมันเป็นตัวอะไร
ก็ไม่ถึง
อ๋อเดี๋ยวนะหมายถึงตู้นี้หกสิบตู้นี้สี่สิบอันนี้ยี่สิบเอาให้คนละห้าสิบอันฝั่งนี้สามฝั่งนี้สามแล้วก็หมุนหนึ่งรอบ
ยังไงมัน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพันพันพันลองอันยี่สิบก่อนเร็วๆเพราะว่าถ้าหยอดอันใหญ่เลยอ่ะมัน
ไม่ให้เป็น โอ้บันได
เออเดี๋ยวไปแลกให้อีกอ่ะปันลองหยอดปันลองหยอดก่อนของพี่มันหกสิบแล้วก็เสียเยอะอันนี้ล่ะใส่เหรียญสิบซ้ายขวาหมุนหนึ่งรอบเออใส่ฝั่งละเหรียญ
ไปแล้ว
เออ ใส่ เขาแล้วก็ให้หมุน หมุน หมุนลูกขวา ตัวไหน เปิด เปิดสิ สลามไหม เฮ้ยชอบ ให้พ่อดู สลาม ไม่ใช่เขาเรียกสลาม นี่เอาออกเลยแล้วเขาก็ให้เอาเนี้ยเอา อันเปล่ามาให้เขา ใช่เหรอ ใช่แล้วนั่นไงตู้ใส่ไข่ชาโปเปล่า อ่ะ จริงหยอดยังพร้อมยัง
วางไว้สามเหลี่ยม
ใช่ เอ้ยมีฟองอีกเลย อีก มีแรงหมุนหรือเปล่า หมุน หมุนทางขวา หมุนเลย หมุน อีก เอาไป เปิดปันออก หนูเปิดดิ ว้าวได้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรนะ
ชื่อลิง อุ้ย
เสียใจอยากไป
เสียใจ เอาเลย เอานอนได้นอนไปแล้ว แกะเลย เอาดิ อ้วนหมุนแล้ว
ไม่สนุกก็มันเจ็บหัวเลย
เอาถอดรองเท้า ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งสอง สามมา เลี้ยงอยู่มันไม่เหลือ
อุ้ย น่ารัก นี่ดูตัวนี้
อุ้ยตาสีชมพูเลยอ่ะ
เนี่ยมันนอนคู่กัน
เราไม่มีอาหารมาเลยไม่เราไม่มีอาหารมาเลยนะ
ตายเป็นบ้าเลย
ไม่รู้ว่าเขาจะ เขาเข้าไปได้ไหมเนี่ยเขาบอกเข้าได้เปิดแล้วปิดด้วย
มันเข้าได้ใช่ไหม
เปิดไง
จะเข้า ทำไมอ่ะ
อ่ะ เข้าไปดิเข้าไปแค่ตรงนี้
ไป
เด็กน้อย
ชมแบบใกล้ๆ น้องปิ้งเข้ามา เข้ามา
เอามาเอามา
โอ้แม่จะเข้า เปิดแล้วปิดด้วยเหรอน้อง
<laughs> จับได้ไหมเนี่ย
จับได้
ฮะ
ห้ามวิ่งเลย
รูปน้องเบาๆเห็นไหม
ไปเดินเข้าไปข้างใน
ห้ามวิ่งไล่
นี่แหละเข้าไปเลย
มาเอาโทรศัพท์มา
แล้วทำไมมันต้องมีโซ่
เอาเขาไป
อุ้ยหนัก
ไม่เข้าเลยไม่ได้เลย
โซ่หนักมาก
เขาไม่
นี่ออกมาเต็มเลยน้องปิ้ง
เอาพี่วันไม่เข้าอ่ะ
นี่นี่นี่ออกมาเต็มเลย
นี่ไงอาหารโอ้โห มันไม่มีเหรียญสิบมา
โน่ น้องอด
พ่อเนี่ยมันต้องหยอดอาหารตรงนี้ไม่มีเหรียญ
น้องอดกิน น้องอดกิน
ไม่มีเหรียญ
ไม่มี
แล้ว
สิบมา
เหรียญ
น้องอดกินแล้ว
หยอดเอมันไปหมดอ่ะ
ไม่มีเหรียญสิบ
อืมเฮ้ยตัวนี้ตัวเข้าใจเลยน่ารัก
จับได้เขาบอกรูปน้องเบาๆอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก มันมามันมาจ้องอยู่ข้างหลังเรา
เราลูบได้ใช่ไหมอุ้ยลูกกว่าอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ดีๆพ่อดู
จับหูมันน้องปิ้ง
อุ้
หนูจับได้อุ้มเลย
ยตัว ตัว ตัวคนนุ่ม
อุ้มเลย อ่ะอุ้มป่ะ
แต่อุ้มนี่
อย่าดม
หนูเอ๊ะพ่อยกสองขาได้ด้วยอ่ะ หนูอุ้มเลย
หนูไม่กล้าอุ้มอ่ะ เหมือนมันจะหนักกว่าหนูนะ
จับ ได้
โอ้
เอาตัวเล็กสิ
อืมตัวนี้ตัวนี้
ลูกน้องลูกน้องเบาๆน้องเบาๆ
ตัวน่ารัก
ไม่เขาเชื่องกับคนเขามีคนมาหาเขาบ่อย
หนูอุ้มตัวใหญ่ดิ
โอ้
นี่ตัวนี้
ตัวเนี้ย ใหญ่มากเลย
ไม่ว่า
อุ้มเลยอุ้มเลย
ทำไมมันหนีหนูอย่างเดียวเลย อืม
พ่อตั้งถือดิ
จับเอาไปขายเลยนะ
น้องอุตส่าห์มาหาอาหารแล้วเดี๋ยวน้องรู้ว่าไม่ไม่ได้กินหรอกฉันไปก่อน
นี่ไง เฮ้ย
เอาเอาจับไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไล่ เอาไม่ให้กิน
โอเคไม่วิ่ง
โอ้ยมัน โอ้ย เฮ้ยมันกระโดดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ
มันมีตัวอยู่ในซอกแล้วไม่ยอมออกมา น่ารัก
โอ้ยเอาเสือ เฮ้ยต้องกลัว
ไปบ้านกระต่าย
จับไม่ได้เลยจับตัว
ไปเลย
ไปกันต่อครับ
น้อง
เห็นรูป
น่ากลัวตรงไหนวะ เราไม่น่ากลัวเลยนะเราน่ารัก
เราตายแล้วแล้วมา
ไปกระต่ายน้อยบาย
บ๊ายบายได้จับเลย สองสาม
ขึ้นไปเล่นเลย
เรื่องหยด นี่ได้มาเล่นนะ สูงๆ แบบนี้ยังสวยเลย
ไม่อยากไปอ่ะ
โยก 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 ไปกันต่อครับ
ไปเลยหนูจะเล่นอยู่นี่
อ่ะรอตรง อ่ะเดินมา
โอ้
พ่อดู
ไม่เอาค่ะไม่เลือก อุ้ยอันนี้น่ารักมาก เนี่ย มันจับได้ไหมนี่ มันมีหนามไหมแม่
อย่าไปจับน้องเลย มีแต่ว่าเขาจะอยู่ข้างล่าง
นี่ แต่อันนี้น่ารักมาก แมมขนแมวนะ
ชื่ออะไร
แมมขนแมวแมม ขนแมว แมมมิลาเลีย บูคาซานา
พ่อดูดอกอันที่มันมีดอกออกดอกอ่ะสวยดี
ชอบอันไหนเป็นพิเศษ
นี่ อันที่มันมี ขน
มีดอกเหรอเฮ้ยมันมีดอกด้วยทุกคนนี่ นี่
ดอกน้องสวยมาก
อันนี้บานแล้ว
มีดอกด้วยเนาะสวยเลย
แมมขนแมว
พันมากครับ
แมมขนแมว
ดูน้องถือดิ แม่ถ่ายรูปให้
สวยนะครับทุกคน
ฟังน้องไว้
น่าจะเดินไม่ทั่ว
โอ้โห กระบัว เฮ้ยอันนั้นนะมันมีดอกขึ้นมา สวยเฮ้ยอันนั้นมันเป็นลายเลยอ่ะ อืม เป็นลายด้วย
มีลายด้วย มีลายด้วยนะครับ
แมมโค แมมคานิ คินิ คามิเนค่ะ
จุดสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ ทุกคนเราก็มาซื้อของฝากนะครับ ที่ตำบลไทยสามัคคีนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นบริการสินค้าของฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ เลือกซื้อไปฝากกันได้ทุกคนเลยนะครับ ต้องบอกว่าเดินจนเหนื่อยครับทุกคนของกินเยอะมาก แม่ค้าก็ใจดีนะครับ ทุกร้านเลย เดินไปชิมไป อิ่มเลย อ่ะเราก็ได้ของฝากเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กลับบ้านกันได้แล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหนุ่มนัน Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่ตั้น
บ๊ายบายครับ